สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอัปเดตสต็อกนะครับผมกับผมอีกแล้วเซลล์โอเพชรยนต์ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับผมวันนี้อัปเดตสต็อกของรถ นะครับผมรถครอบครัว7ที่นั่งนะผมเป็น Fortuner ทั้งหมดเลยนะในสต็อกของเราตอนนี้นะครับผมที่จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมส่วนใหญ่ Fortuner ของเรานะผมด้านหน้านี้เลยนะมีแต่สภาพสวยๆจัดสภาพมาแล้วเรียบร้อยนะมีอยู่ประมาณนี่เลยคุณพี่ 8 คันนะครับผมน่าจะประมาณ 8 คันนะตรงข้างหน้านี้นะครับผมสวยๆหมดเลยนะคุณพี่นะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมตามช่องของผมโอเพชรยนต์นะครับผมหรือจะติดตามในช่อง Tiktok ได้เหมือนกันนะผมพิมพ์ชื่อภาษาไทยไปเลยโอเพชรยนต์นะครับผมอ่ะเริ่มกันที่คันแรกนะคุณพี่นะคันแรกนะผมอาจจะเห็นพบเห็นได้ในตามของช่องนะผม Tiktok ของผมนะลงไปแล้วนะคุณพี่นะสำหรับคันนี้นะผมเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะตัวนี้นะคุณพี่ตัวนี้นี่เลยนะผมเป็น Fortuner นะคุณพี่นะตัว Legender 2.4 นะผมปี 2020 ไมล์ 120,000 กิโลราคา 1,100,000 บาทคันนี้คุณพี่คันนี้นะผมหลังคาด้านบนเป็น black top เรียบร้อยนะคุณพี่นะสวยงามนะผมคันนี้หลุดจองนะครับผมคันนี้ล่าสุดหลุดจองแล้วเรียบร้อยนะสภาพคือสวยงามจริงๆนะผมคันนี้นะไฟหน้านี่เลยคุณพี่เป็นโปรเจคเตอร์ Full Lane LED แล้วเรียบร้อยนะผมไฟตัดหมอกเป็น Full LED ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยนะผมกระจังหน้าคุณพี่ดูสวยๆแบบนี้เลยนะผมมาด้วยสีขาวนะครับผมคันนี้นะ ล้อแม็กนะคุณพี่ได้20นิ้วนะครับผมล้อแม็ก20นิ้วแล้วเรียบร้อยนะครับผมยางใหม่ๆเลยคุณพี่ยางคันนี้ปี24แล้วนะครับผมสวยงามจริงๆคุณพี่ดูด้านในซุ้มล้อนะครับผมสวยงามนะครับผมสำหรับคันนี้นะใครอยากได้นะคุณพี่นะอยู่ 1,100,000 บาทนะคุณพี่นะ ถ้าราคาป้ายแดงนะครับผมถ้าราคาป้ายแดงคาดว่าอยู่ประมาณ1.7 ล้านเลยนะคุณพี่ประมาณ1.7 ล้านเลยนะอ่ะผมขออนุญาตเปิดไฟให้ชมกันนะครับผม นี่เลยอาจจะมืดนิดนึงนะคุณพี่ ด้านในนี้ปุ่มครับผมคันนี้สตาร์ทด้วยปุ่ม push start แล้วเรียบร้อยนะผมคันนี้พวงมาลัย multifunction นะมี cruise control paddle shift นะผมเกียร์ปรับนะ ปรับเกียร์ได้ปกติเลยนะผมใช้งานได้นะหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้บอกเลยว่าไมล์แท้ไม่มีกรอแน่นอนนะผม คันนี้นะจะได้เป็นจอทัชกล้องถอยนะผมคือกล้องคือแบบ ชัดเจนนะคุณพี่นะมีกล้องถอยให้เรียบร้อยเลยนะสำหรับคันนี้นะผมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคุณพี่นะแล้วแอร์ปรับระบบแบบออโต้นะผมคันนี้ Eco Mode Power Mode มาแล้วมาพร้อมเลยคันนี้นะผมตัวเบาะ นี่เลยเบาะจะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะผมเบาะคู่หน้านะจะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้เลยนะบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปคือบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะผมให้ดูด้านหลังเพิ่มเติมนิดหนึ่งคุณพี่ด้านหลังเพิ่มเติมนะผมด้านหลังนี่เลยเซ็นเซอร์คุณพี่5จุดด้วยกันนะตัวนี้เป็น Sigma 4นะผมขับ4คุณพี่ตัวนี้เป็น Sigma 4นะขับ4นะผมสำหรับคันนี้ด้านหลังถ้าจะเปิดคือเปิดระบบเป็นอัตโนมัตินะเปิดแบบนี้ได้เลยกดปุ่มปุ๊บเปิดได้เลยนะคุณพี่นี่ช่องเก็บของด้านหลังคือ ได้เลยนะ หรือสำหรับใครอยากให้คนตัวเล็กๆนะ เป็นผู้ใหญ่ตัวเล็กๆขับได้ปกติเลยนะผม โครงสร้างทั้งหมดนะคุณพี่ บอกเลยคันนี้ไร้ที่ติ ตัวน็อตไม่มีการไขออก ไม่มีการแกะ ไม่มีร่องรอยโดนประแจเลยนะผม บอกเลยว่าคันนี้สวยกริบ1,100,000 บาททีเดียวคุณพี่นะ หายไปจากป้ายแดงประมาณ 600,000 เลยคุณพี่นะ สำหรับคันนี้นะคุณพี่ใครอยากได้นะผมเบอร์โทรด้านล่างติดต่อมาได้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวจะไปต่อกันที่คันต่อไปกันเลย ข้างๆกันนี้เลยนะคุณพี่ คันนี้นะอยากแนะนำเลยนะผมคันนี้จะอยู่ราคา 1,250,000 บาทนะครับผมคันนี้เป็นปี เท่าที่จำได้เป็นปี 2021 นะคันนี้นะผมเป็นรถแบบเป็นรถบ้านเลยนะไมล์น้อยๆคันนี้อยู่ประมาณ 19,000 กิโลเมตรเท่านั้นใช้งานมานะผมตัวนี้นะเป็นตัว Legender เหมือนกัน Legender เหมือนกันตัว 2.4 นะคุณพี่นะคันนี้เป็นขับ 2 นะครับผมคันนี้เป็นขับ 2 นะสภาพคือสวยงามมากนะผมด้านหน้าเลยเหมือนกันเลยนะคุณพี่นะสำหรับตัว Legender คันนี้เป็น Black Top แล้วด้วยนะครับผมคันนี้น้องๆป้ายแดงเลยนะคุณพี่ ราคาอยู่ 1,250,000 บาทนะนี่ล้อแม็กตัวนี้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะผมเบอร์ 20 นิ้วนะด้วยกันนะครับผมสำหรับด้านในนี้นะคุณพี่บอกเลยว่าสวยกริบมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะครับผมพวงมาลัย multifunction cruise control และก็ paddle shift มาแล้วเรียบร้อยนะครับผมขออนุญาตเปิดไฟสักครู่นี่เลย ปุ่มเป็น push start แล้วเรียบร้อยนะผมคันนี้คุณพี่ดูไมล์แท้ไหม 19,619 กิโลเมตรเท่านั้นคุณพี่คันนี้เป็นจอนะผมจอ touch กล้องถอยแล้วเรียบร้อยนะผมด้านหลังนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้เรียบร้อยแอร์ปรับแบบออโต้เป็นปุ่มออโต้นะคุณพี่ นี่สวยงามนะผมคันนี้สวยงามนะภายในนะผม เป็นเกียร์ออโต้ Eco Mode Power Mode มีพร้อมแล้วเบาะนี่เลยเหมือนกันเลยคุณพี่ปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะผมตั้งแต่คันแรกถึงคันนี้เลยนะครับผมส่วนด้านหลัง ให้ดูเพิ่มเติม ด้านหลังนะให้ดูทะเบียนนี้เลยคุณพี่ถ้าสนใจนะผมโยนรูปมาได้เลยในที่ไลน์ผมนะ เปิดหลังให้ชมกันนะผมหลังแบบนี้เลยคุณพี่กดปุ่มปุ๊บเปิดได้เลยนะส่วนด้านหลังนี้พับเบาะได้เป็นปกติเลยนะครับผม สวยคุณพี่สำหรับคันนี้สวยเลยนะร่องรอยนะผมร่องรอยคือ ร่องรอยเดิมคุณพี่ตัวน็อตไม่มีแบบไม่มีโดนประแจไม่มีโดนไขออกเลยนะ ตาม ร่องต่างๆหรือว่ารูตัวน็อตต่างๆนะคุณพี่ ปิดกดปุ่มนี้ นี่เลยคุณพี่นะ สวยจริงคันนี้นะผมมีกล้องถอยมีเซ็นเซอร์ให้เหมือนกัน5จุดคันนี้น้องๆป้ายแดงเลยนะคุณพี่เหมือนใหม่คุณพี่เหมือนได้ป้ายแดงไปขับเลยนะสำหรับคันนี้นะครับผม 1,250,000 บาทนะผมสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวไปคันต่อไปกันเลยนะครับผมคันต่อไปตัวนี้เป็น Fortuner ตัว 2.4V นะผมตัวนี้เป็น Minor Change นะครับผมเป็น Minor Change 999,000 บาทสำหรับคันนี้นะผมคันนี้เป็นสีขาวเหมือนกันทะเบียนนี้เลย 7460 นะครับผมสวยจริงคันนี้สวยจริงนะผมล้อแม็กเหมือนกันเลยนะผมตัวนี้ 20 นิ้วเหมือนกันทั้งหมดเลยนะผมนี่ใช้งานมา 100,000 กับอีก 66 กิโลเท่านั้นเองพี่คันนี้ปี 2022 นะครับผม รถยังใหม่อยู่เลยคุณพี่รถยังใหม่อยู่เลยนะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวภายในนะครับผมให้ดูเลยปุ่มเป็น push start แล้วเรียบร้อยนะไมล์แท้แน่นอนคุณพี่ คันนี้ 100,000 เอง 100,000 กิโลเองนะผมคันนี้พวงมาลัย multifunction นะผม Cruise Control Paddle Shift มีพร้อมเหมือนกันนะผมจอทัชกล้องถอย Air Auto Gear Auto นะผมนี่ดีไซน์ด้านใน Eco Mode Power Mode ปุ่มมีพร้อมใช้งานได้ปกติ คันนี้เบาะจะได้เป็นเบาะหนังนะผมจะไม่มีรอยเหมือนคันเมื่อก่อนนะคุณพี่นะที่มีรอยแถบๆสีแดงนะผมคันนี้เบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะผมใครสนใจใครอยากได้คุณพี่คันนี้ไม่ถึงล้าน999,000 บาทสำหรับคันนี้นะผมอ่ะดูด้านหลังนี่เลยคุณพี่ ดูด้านหลังนี่เลยเปิดด้านหลังเปิดท้ายเหมือนกันหมดนะผมเหมือนกันเลยสำหรับคันนี้นะผม โครงสร้างต่างๆนะคุณพี่นะเดิมๆทั้งหมดเลยนะสำหรับ Fortuner ของเรานะผมคัด สภาพมาให้แบบดีเยี่ยมเลยนะสำหรับ Fortuner ของเรานะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อที่คันสีดำต่อไปนะครับผม อ่ะเดี๋ยวจะไปรวดเร็วนิดหนึ่งนะคุณพี่นะสำหรับคันนี้เป็นตัว 2.4V นะผมราคา 849,000 บาท ปี 2018 นะผม ใช้งานมา 150,000 กิโลนะผมสำหรับคันนี้นะเป็นรถหน่วยงานทั้งหมดเลยนะคุณพี่บางคันเป็นรถบ้านก็มีนะครับผมคันนี้นะคุณพี่เป็นหน่วยงานเป็นผู้บริหารใช้งานนะคุณพี่นะบอกเลยว่าการเข้า maintenance นะคุณพี่การเข้าเช็คระยะทุกๆหมื่นกิโลคุณพี่บอกเลยตรงตรงแน่นอนนะครับผม ไม่มีข้อเสียอะไรเลยนะเช็คตามศูนย์ได้เช็คประวัติตามศูนย์ได้เหมือนกันเลยนะครับผมเช็คได้หมดเลยนะครับผมตัวนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคุณพี่นะไฟ daytime มีนะผม LED daylight มีนะครับผมแล้วก็ ตัดหมอกเป็น LED แล้วเรียบร้อยนะคุณพี่นะคันนี้สภาพสวยเลย 849,000 คุณพี่ 849,000 นะเรทผ่อนอยู่ประมาณสัก 14,000 15,000นะครับผมคันนี้ไมล์แท้แน่นอนนะพวงมาลัยเหมือนกันเลย Paddle Shift Cruise Control มีแล้ว Multi Function มีแล้วนะครับผมจอทัชกล้องถอย Air Auto Gear Auto Eco Mode Power Mode คันนี้ได้เบาะหนัง เป็นนี่เลยจะออกสีน้ำตาลอ่อนๆนิดนึงนะคุณพี่นะ ออกสีน้ำตาลอ่อนๆนิดนึงนะปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับผมคันนี้ 849,000 บาทคุณพี่ใช้งานมาไม่เยอะ ไม่เยอะเลยนะสำหรับคันนี้นะผมแค่ 100,000 กว่ากิโลเองนะคุณพี่ด้านหลังนี้นะครับผมกระโปรงด้านหลังคือ เหมือนกันหมดคุณพี่เปิด นี่เลย ให้ชมนะครับผม พับเบาะได้เหมือนกันนะผมและจุของได้จุใจแน่นอนนะตามสภาพของ Fortuner นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปิดนะ แล้วก็ไปต่อกันเลยคุณพี่ ที่คันสีขาวคันนี้นะผม 8034 นะครับผม 8034 ทะเบียนนี้นะผมคันนี้เป็นตัว 2.4V นะคุณพี่ปี 2018 ใช้งานมา 130,000 กิโลนะผม 859,000 บาท คันนี้ได้โฉมแบบ นี่เลยคุณพี่ ให้ดูเลยนะผม สวยไหม ถ้าคุณพี่คิดว่าสวยถ้าสนใจนะผม อย่ารอช้าเบอร์โทรด้านล่างนะคุณพี่นะ ของเรานะผมจบสดได้คุณพี่หรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้เหมือนกันนะผมมีให้จัดนะผมมีให้จัดเลย ทั่วประเทศไทยคุณพี่ใครอยู่เหนือใต้ออกตกอยู่ตรงไหนเรามีไฟแนนซ์บริการถึงหน้าบ้านท่านเลยนะผมดอกเบี้ยพิเศษมีเหมือนกันนะคุณพี่นะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ทั้งหมด ถ้าคุณพี่ไปป้ายแดงบอกเลยว่าคุณพี่ได้ดาวน์แน่นอนนะผม 20% 30% หรือ 40% แน่นอน แต่ถ้าคุณพี่มาหาเราที่เพชรยนต์มาหาผมมาหาน้องโอที่เพชรยนต์นะคุณพี่ได้ฟรีดาวน์ไม่ต้องออกรถใช้ตังเลยสักบาทนะครับผมตัวนี้เหมือนกันเป็นปุ่ม push start นะผม หน้าปัดเรือนไมล์นะผมตัวนี้ไมล์แท้แน่นอนนะนี่พวงมาลัย multifunction cruise control แล้วก็ paddle shift มีแล้วเรียบร้อยภายในนี้เหมือนกัน Eco Mode เบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันหมดเลยนะผมด้านหลังนี้ก็เปิดเหมือนกันเลยนะผมคันนี้ราคาอยู่ 859,000 บาทนะคุณพี่วิ่งมาประมาณ 130,000 โลเท่านั้น Fortuner คันนี้นะครับผม ไปต่อคันนี้เป็นสีบรอนซ์กันบ้างนะคุณพี่คันนี้อยู่เป็นตัว 2.4V เหมือนกันเป็น นะผม 879,000 บาทคันนี้ปี 19 ใช้งานมา 130,000 กิโลนะคุณพี่ใครอยากได้เป็นสีบรอนซ์นะผมมีเหมือนกันเป็นรถหน่วยงานเหมือนกันนะผมแต่สภาพคือ สวยกริบเลยคุณพี่สวยกริบเลยนะคันนี้เข้ามาคือ ไม่ได้จัดสภาพอะไรมากมายเลยนะคุณพี่แค่ล้างเท่านั้นเอง นะครับผม นะคันนี้ล็อกต้องขออภัยนะแต่ด้านในเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะผมถ้าสำหรับ สีบรอนซ์คันนี้เหมือนกันเลยนะแต่คันนี้ 879,000 บาทนะครับผม ไปต่อกันที่คันสุดท้ายนะคุณพี่นะคันนี้เป็นตัว 2.4V ปี 19 ไมล์แสนเดียวคุณพี่ไมล์กับอีก 108,000 โลเท่านั้นคันนี้ใช้งานมาแบบ นะผู้บริหารใช้งานนะคุณพี่บอกเลยว่าการ maintenance นะคุณพี่ไม่ต้องห่วงเลยคุณพี่เอารถไปขับโดยที่ไม่ต้องซ่อมเลยนะแต่ถ้าได้ราคาถูกกว่านี้คุณพี่บอกเลยว่าการันตีว่าซ่อมแน่นอนนะผมของเรานะมีรับประกัน warranty นะพี่หลังการขาย 30 วันรักษาทุกอาการนะผมเป็นอะไรมาคือเรารักษาได้ฟรีทุกอาการเลยนะครับผมถ้าสำหรับคันนี้นะผมปี 19 ไมล์อยู่แสนเดียวนะผมราคาอยู่ 919,000 บาทนะครับผม สำหรับคันนี้นะเป็นปี 19 สีออกเทาดำนะคุณพี่ สีออกเทาดำด้านในนี้เหมือนกันหมดเลยคุณพี่ นี่ดีไซน์สวยงามนะผมคันนี้เบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะเบาะจะออกเป็นสีน้ำตาลนะคุณพี่ ออกเป็นสีน้ำตาลนะคล้ายๆเหมือนคล้ายๆพวงมาลัยคล้ายๆสีคล้ายๆพวงมาลัยเลยนะ ปุ่ม push start นะพวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift มีแล้วกล้องถอยจอ touch มีแล้วเกียร์ออโต้ eco mode power mode มีพร้อมเลยสำหรับคันนี้ 919,000 บาทนะผมทั้งหมดนี้คุณพี่ เราคือศูนย์รวมของ Toyota Fortuner เลยนะครับผมคัดสภาพมาให้ดีแล้วนะคุณพี่นะใครสนใจนะผมเบอร์โทรด้านล่างนะหรือ add ไลน์มาหาผมได้อยากได้รถครอบครัว7ที่นั่งไปขับราคาดีๆเน้นคุณภาพให้ลูกค้าทุกท่านนะผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยหรือไปกดติดตามในช่อง TikTok ชื่อภาษาไทยเลยนะโอเพชรยนต์นะผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนกับสต็อก Fortuner ของผมทั้งหมดเลยนะผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ